สวัสดีครับ ผมนายมานะโทขันครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์โรงเรียนดูกอึ่งประชาสามัคคีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดได้พัฒนานวัตกรรมสื่อการเรียนรู้คลิปวีดีโอลำเต้ยประวัติบ่อพันขันเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับระบบคลังสื่อ OBEC Content Center สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของบ่อพันขันซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของอำเภอหนองฮีซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งเสริมให้มีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้ทันสมัยและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมไปถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น
เอามาธนาเชิญมา เอามาธนาเชิญมาเที่ยวทุ่งกุลาเที่ยวบ่อพันขัน บ่อน้ำนี้อัศจรรย์บ่อน้ำนี้อัศจรรย์ตักไปพันขันแล้วก็ยังบ่สิ้นได้ดื่มได้กินหมดโลกหมดภัยได้ดื่มได้กินหมดโลกหมดภัยนาคาพ้นพิษเป็นไฟ นาคาพ้นพิษเป็นไฟถูกตาผู้ใดแล้วนั้นต้องกระเด็นเดี๋ยวนี้เรียกบ้านตาเนียนเดี๋ยวนี้เรียกบ้านตาเนียนชื่อบ้านตาเด่นละนั้นตั้งแต่เก่าแต่กกแต่เข้าบอกเราเป็นกรแต่กกแต่เข้าบอกเราเป็นกร อาวรละหัวใจอาวรอาวรหัวใจอาวรงามนาสะออนคือนางแสนสีอยู่เมืองจำปาบุรีอยู่เมืองจำปาบุรีเมืองนั้นมีนาคมาอยู่เฝ้านิทานบอกเล่าสนุกเฮฮานิทานบอกเล่าสนุกเฮฮาบอกว่าละเท้าหาดคำโปงบอกว่าเท้าหาดคำโปงตามน้องชมยงล่องเรือลาวาความรักปากในอุราความรักปากในอุราอุทรนั้นหนามายังสิ่งใดข้าฟันกันตายละมอดมวยชีวินข้าฟันกันตายละมอดมวยชีวินนาคินทองมนเลี้ยวไว นาคินทองมนเลี้ยวไวน้ำก่อเหือดหายแห้งไปเป็นดินเพื่อไปตามน้องยุพินเพื่อไปละตามน้องยุพินให้กับธานินน้องนางคนดีโอ้แม่แสนสีเจ้าอยู่แห่งใดโอ้แม่แสนสีเจ้าอยู่แห่งใด ป่าตายไม่เหม็นไปเทิงฟ้า ป่าตายละเหม็นไปเทิงฟ้าองค์อินทานี่ก็เลยสอดส่องให้อินทรีนี่ละบิละตาวอ่อนตาวอ่อนว่าตาวอ่อนตาวอ่อนบินป่าคอนได้หอนลงบินตรงโฉบลงเร็วไว บินตรงโฉบลงเร็วไว กินปลาหมดไปละบ่มีอยู่ค้าง นอนฝันว่าสิได้กินช้าง นอนฝันว่าสิได้กินช้าง เป็นมาพามาสร้างสารไทยใหญ่ ประวัติเรื่องราวเป็นมาเรื่องทุ่งกุลาแผ่นดินกว้างใหญ่ เดินทางพะหลงเข้ามา พวกกุลานี่ค้าขายเรื่อยไป หาบของข้างน้อยข้างใหญ่ หาบของข้างน้อยข้างใหญ่ หาบไปบ่ได้น้ำตาไหลรินได้ย้านแต่ชีวาสิ้น เหลียวไปเบิ่งดินก็แห้งมีแต่ไง บ่มีเงาเด้อละแม่นต้นไม้ ต้นไม้ โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้ ก็เลยไห้เข้าใส่กัน โอ้ นั่นละนาละนวลนา ละนาละนวลนา ฮักกันนานี่สัญญากันไว้ ฮักกันนาสัญญากันไว้ อย่าปาอย่าไหลกันนา อย่าปาอย่าไหลจะกันนา